สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เรามีข่าวสารการจัดงานมหกรรมท่องเที่ยวสายมูนานาชาติ โครงการส่งเสริมวัฒนธรรมไทย ที่วัดป่าเลไลยวรวิหารตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีมาฝากคุณผู้ชม และนักท่องเที่ยวสายมูค่ะ โดยงานจัดขึ้นในวันที่ 13 และวันที่ 14 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 ณ บริเวณลานท้าวเวสสุวรรณวัดป่าเลไลยวรวิหาร เชิญคุณผู้ชมทุกท่านมาร่วมกันบันทึกภาพเป็นที่ระลึกกับผ้ายันที่ใหญ่ที่สุดในโลก เข้าร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกเทวาภิเษกบวงสรวงสักการะท้าวเวสสุวรรณชมของขลังสี่ภาค โดยได้รับเกียรติจากนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน และพลตรีฉกาจขันตี รองผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติการที่ 2 กรมน.เข้าร่วมงาน
สวัสดีครับ ผมณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้บริเวณที่ผมได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับ กับทีมงาน เขาเรียกว่าเป็นลานท้าวเวสสุวรรณซึ่งอยู่บริเวณ ด้านหลังของวัดป่าเลไลยวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี เรามารวมกันอยู่ที่นี่ ก็เพื่อที่จะบอกกล่าวนะครับว่าสุพรรณบุรีจะมีงานที่สำคัญที่หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ เราเลยมาบอกกล่าวผ่านทางช่องทางนี้ด้วยครับ งานที่ว่านั้นก็คืองาน แห่เทียนพรรษา และงาน ฉลองท้าวเวสสุวรรณครบรอบ1 ปี จังหวัดสุพรรณบุรีร่วมกับวัดป่าเลไลยวรวิหารจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคม จนถึง 21 กรกฎาคม 2567 นะครับ งานแห่เทียนหลักๆก็จะอยู่วันที่ 20 กับ 21 นะครับ 20 ก็จะเป็นการแห่เทียนต้นเทียนที่มีการแกะสลัก งดงาม ไม่แพ้ จังหวัดอื่นๆ ที่เขามีการแห่เทียนพรรษานะครับ มาดูเทียนของสุพรรณบุรีนะครับ มาแกะดูเทียนว่าเราแกะได้งดงามขนาดไหนครับ แล้วมาบันทึกภาพเก็บไว้นะในวันที่ 20 นะครับ ขบวนเนี่ยก็จะเริ่มอยู่แถว ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเมืองสุพรรณบุรีนะ แห่ไปที่สี่แยกแขวงการทาง แล้วก็ ย้อนกลับมา ที่วัดป่าเลไลวรวิหารคิดว่าใช้เวลาเดินตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงบ่ายสองโมงเนี่ยมาถึงวัดป่าเลไลก็ประมาณ5 โมงเย็นของวันที่ 20 นะครับจากนั้นจะมี เรียกว่าเป็นการแสดงของชาติพันธุ์ต่างๆเป็นการรำไล่รำตามวัฒนธรรมประเพณีของชาวสุพรรณบุรีถึง 11 ชุดนะครับ 11 ชาติพันธุ์อยู่ในงานนี้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องงานแห่เทียนนะครับตอน เสร็จภารกิจตรงนั้นเราก็มาเวียนเทียนกันในช่วงค่ำคืนนะครับ วันที่ 21 ในเรื่องของการแห่เทียน ก็จะเป็นการเฉลิมฉลองเทียนนะครับท่านก็มาถ่ายรูปบันทึกภาพมาทำบุญนะครับก็มาบันทึกภาพด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตาม งานอื่นๆยังมีนะอยู่ในช่วงนั้นนะเพราะว่าที่ได้เรียนท่านไปแล้วว่าช่วง 12 ถึง 21 นั้นเป็นช่วงที่การจัดงานเฉลิมฉลองท้าวเวสสุวรรณด้วยในลานท้าวเวสสุวรรณด้านหลัง วัดป่าเลไลหรือบริเวณที่ผมกับคณะได้ยืนอยู่ตรงนี้นะทุกวันตั้งแต่วันที่ 12 เป็นต้นไปเนี่ยถึง 21 เนี่ย ท่านมา เลยมาด้านหลังของวัดป่าเลไลก็จะได้พบกับกิจกรรมต่างๆนะครับในการเฉลิมฉลองท้าวเวสสุวรรณของวัดป่าเลไลนะ ปีนี้พิเศษสุดมากกว่านั้นอีกครับมีอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่จัดพร้อมๆกัน เป็น3กิจกรรมนะครับที่ผมนำเรียนท่านไป2กิจกรรมแล้วนะครับคือเรื่องของแห่เทียนพรรษากับเรื่องของการเฉลิมฉลองครบรอบ1ปีท้าวเวสสุวรรณวัดป่าเลไลวรวิหารปีนี้พิเศษสุดมีการจัดงานมหกรรมท่องเที่ยวสายมูครับครั้งแรกในจังหวัดสุพรรณบุรีนะได้รับความ ร่วมมือนะครับจากทางภาคเอกชนที่ ได้ นำสิ่งของนะนำเรียกว่าของที่หลายๆคนบูชานะครับเป็นกำลังใจสำหรับผู้ที่ชื่นชอบสายมูมาจากทุกภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือนะภาคเหนือนี่ท่านเห็นผ้ายันผืนใหญ่นะอาจจะอยู่ข้างหลังของผมเนี่ยฮะเยื้องๆไปนิดนึงนะครับอาจจะมีภาพอินเสิร์ตออกไปใหญ่ที่สุดในโลกครับ มีการบันทึกไว้ในกินเนสบุ๊กแล้วนะครับใหญ่ที่สุดในโลกมีการรับรองแล้วมาแล้วครับแล้วให้ท่านเห็นว่ามาจริงๆเนี่ยวันนี้มาแล้วนะครับก่อนงานมาแล้วนะท่านมาเอาสักการะมา เป็นกำลังมาขอกำลังใจนะครับในเรื่อง คนที่ชื่นชอบนะสายมูไม่ใช่มีแต่ผ้ายันอย่างเดียวนะนี่สายผ้ายันนี้มาจากภาคเหนือนะครับภาคอีสานก็มีพวกตะกรุดนะครับภาคใต้มี โนรานะครับมีเขาเรียกว่าเซิร์ชนะฮะเซิร์ชนะอาจจะออกสำเนียงไม่ชัดเจนนะเซิร์ชนะฮะของ โนรานะฮะอาจจะเห็นข้างหลังผมเนี่ยครับเป็นเซิร์ชที่ใหญ่ที่สุดนะฮะแล้วก็ทำจากฝุ่นผงของ ผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ ที่เขาสอนเรื่องโนราเนี่ยครับก็ทำมา เอามา ผสมแล้วก็มา เขาเรียกมาพอกฮะมาพอกเป็นเสิร์ตอันใหญ่อันนี้นะครับ เกิดจากความ ร่วมมือร่วมใจของศิลปินโนราของภาคใต้ อันนี้ เคลื่อนย้ายมาจากอัญเชิญมาจากจังหวัดพัทลุงนะครับ โอกาสที่ท่านจะได้เห็นสายมูนะจากทุกๆภาคนะครับ ของดีสายมูทุกภาค ท่านไปไม่ต้องไกลมาที่สุพรรณบุรีนะครับ วัดป่าเลไลตรงบริเวณลานท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านจะได้พบนะ งานนี้เราจัด 2 วันเท่านั้นนะครับ 13 กับ 14 กรกฎาคม 2567 ซึ่งอยู่ในช่วงที่ผมได้เรียนไปว่าอยู่ในช่วงการจัดงาน 12 ถึง 21 นะ มี 3 งานรวมกันในนี้ งานแห่เทียน งานเฉลิมฉลองท้าวเวสสุวรรณและก็งานท่องเที่ยวสายมูนานาชาตินะครับ มีการนำเครื่อง ที่ว่า ของที่เป็นกำลังใจของคนแต่ละชาติพันธุ์ คนแต่ละกลุ่มเชื้อชาติที่เขา มีความ ศรัทธา มีความเชื่อถือ ซึ่งก็ถือว่าเป็นกำลังใจของผู้คนใน ไม่ว่าจะเป็นของคนไทยก็ตาม หรือคนต่างชาติทราบว่าคนต่างชาติก็สนใจมางานนี้ครับมีการจองห้องพัก ไว้บ้างแล้วนะครับ ก็อยากเชิญชวนครับ บอกกล่าวงานสำคัญงานยิ่งใหญ่ของจังหวัดสุพรรณบุรีอีกครั้งหนึ่งในเดือนกรกฎาคม 2567 นะครับ 12 ถึง 21 กรกฎาคม 2567 มาพบกับงาน 3 งานในงานเดียวกัน เรียกว่า 3 in 1 ที่สุพรรณบุรีครับเชิญชวนทุกท่านด้วยความเคารพครับ